นี้ร้านพุทธศิลป์ครูโน๊ตลพบุรีเปิดทำการแล้วครับ โดยองค์พระราชินีสุธิดาทรงพระเจริญครับ ขอให้ หลวงพ่อศิลาคุ้มครองทุกคนนะครับ ยังไง สั่งปั้นพระในคอมได้แล้วก็ฉีดออกมาเพื่อเป็นหล่อเป็นโลหะทำงานต้นแบบนะครับ หรือเส้นยืดหยุ่นเส้นไม้หรือ จะให้หล่อโลหะก็ได้นะครับ ปั้นในคอมแล้วก็หล่อมาโลหะได้ครับรับทั้งงานโบราณงานสมัยใหม่ ผมปั้นได้ทั้งมือปั้นได้ทั้งในคอมนะครับ อันนี้ปั้นในคอมแล้วก็หล่อออกมานะครับ ลองเป็นโลหะแหวนมีงานโลหะ2ชิ้นนะ เดี๋ยวมีแรงก็จะ ทำนะมันต้องยกเตายกอะไรวุ่นวายหนักร่างกายผมไม่ดีครับ แล้วตอนนี้ผมจะรับงาน ทำอะไรพวกรถยนต์อะไรอุตสาหกรรม มา เดี๋ยวผมจะสแกนเข้าไปในคอม สแกนมันก็มีเครื่องสแกนได้นะใครก็สแกนได้ไม่รู้เหมือนกัน แต่คุณจะให้ขนาดได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน ดูการให้ขนาดเดี๋ยว ว่า อันนี้กว้างขนาดนี้จุดนี้กว้างขนาดนี้อะไรเงี้ย มันจะโอเคครับผมจะสแกนวัตถุเนี้ยเข้าไปใน ZBrush พอเข้าไปใน ZBrush ได้แล้วอ่ะ ผมก็เขียนขนาด เข้าเครื่อง CNC เพราะว่าถ้าเกิดคุณซื้อชิ้นหนึ่งอ่ะก็ได้แค่ชิ้นเดียวใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดคุณมีไฟล์พออะไรคุณเสียคุณก็แค่เข้าโรงหล่อเอาไฟล์ไปเข้าโรงหล่อให้ผมฉีดเป็นแว็ก แว็กก็เหมือนกับเทียนแหละเหมือนขี้ผึ้งอ่ะ คือต้นแบบเพื่อไปหยอดโลหะแล้วพอหยอดปุ๊บขี้ผึ้งก็ละลาย พิมพ์ก็สำรอกขี้ผึ้งออกมาโลหะที่หยอดเข้าไปก็ไปแทนขี้ผึ้งก็จะได้เป็นเหล็กอย่างนี้ นะครับ <laughs> ที่เป็นแว็กเป็นขี้ผึ้งอ่ะมันเป็นแค่ตัวทำให้ พิมพ์อ่ะมันกวงข้างใน แล้วพอเททองเหลืองเทโลหะอะไรเทเหล็กอะไรชนิดไปปุ๊บมันก็เหล็กก็จะเข้าไปแทนไอตัวขี้ผึ้งไอตัวแว็ก ไอตัวพิมพ์อ่ะไอพิมพ์ครอบอ่ะเขา ขี้ผึ้งมันไหลหรือแว็กมันไหลเขาเรียกว่าโบราณเขาเรียกสำรอกขี้ผึ้ง <laughs> โรงหล่อจิวเวลรี่เขาไม่เรียกอย่างนี้โรงหล่อจิวเวลรี่เขาก็ ทำอะไร ทำเชิงเทียนอะไรอัดอะไรของเขาแล้วก็เข้าเครื่องไงกดอยากให้ทองใช้ทองขนาดนี้โอ้เครื่องมันก็เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยถ้าเกิดหล่อทองหล่อโลหะให้กิโลขนาดนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นโบราณน่ะเขาก็จะหล่อเทไม่เป๊ะหรอกเพื่อต้องมาขัดแต่ง เขาก็จะไหลไปกับน้ำด้วยอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยที่บอกว่าหล่อเป็นแว็กหล่อเป็นขี้ผึ้ง หล่อเป็น แว็กขี้ผึ้งเนี่ยแหละคือต้นแบบไปทำพิมพ์ครอบพอหยอดออกมามันก็จะไหลออกมาโบราณเรียกว่าสำรอกขี้ผึ้งโลหะที่หยอดไปก็จะไปอยู่แทน ขี้ผึ้งเป็นรูปอย่างนี้รูปที่เรา ฉีดแว็กฉีดขี้ผึ้งออกมาโอเคครับเดี๋ยวผมจะ สแกนแล้วก็เอาเข้าไปปั้นแต่งใน ZBrush แล้วพอใครสนใจ คุณก็มาซื้อไฟล์ไปไฟล์คุณก็อยู่ได้ตลอดชีวิตคุณก็ก๊อปไว้หลายๆไฟล์กันไฟล์แรกพังอะไรคุณก็ใช้ได้ยันตายอ่ะ <laughs> ผมจะขายไฟล์ เอาขั้นต่ำเลยแบบ แว็กไอ้แม็กรถยนต์สเตอร์อะไรเงี้ยอุตสาหกรรมของพวกคุณผมขอไฟล์ละ 15,000 ไม่ไหวแล้วคุยกับผมเอาโอเคครับขั้นต่ำ 15,000 ครับมาเดี๋ยวมาดูกัน ว่างานละเอียดขนาดนี้ แล้วผมปั้นออกมาสแกนออกมาจะเป็นยังไงโอเคครับ เขาใช้ฝีมือเครื่องสแกนผมก็ถูกเขาใช้เครื่องตัวเป็นแสน ผมใช้เครื่อง ตัวไม่กี่บาทครับโอเคครับมาเดี๋ยวมาดูกันเพื่อไปทำงานร่วมกับ เผื่อจะได้ร่วมมือกับโรงงานอุตสาหกรรมสักโรงงานหนึ่ง เพื่ออะไรมาสั่งจากต่างประเทศอะไรเงี้ย อะไรเครื่องบินอะไรรถยนต์ อะไรยานอวกาศก็ใช้วิธีนี้หมด โอเคครับ สนใจ อะไรอุตสาหกรรมก็ติดต่อมาร้านพุทธศิลป์ 3D ครูโน๊ตลพบุรีนะครับอยู่สวนหายเก้าเหรียญข้าวหอมครับมากินข้าวที่บ้านนะครับ กลับมาแล้วครับจากบ้านพักคนชรา พ่อพาแม่ครัว ญาติครับโอเคครับมา จะทำมาหากินอีกแบบหนึ่งแล้วคือขายไฟล์ต้นแบบ อะไรอุตสาหกรรม ขั้นต่ำ 15,000 นะครับมา เริ่มงานเลยดีกว่า ผมหยุดแล้วครับเดี๋ยวมาดู อะไรตัวนี้เข้าไปอยู่ในคอมผมกันโอเคครับผมหยุดแล้วครับนั่งอยู่โต๊ะทำงานแล้วร้านเปิดแล้วครับ องค์สุธิดาทรงพระเจริญครับพระราชินีรัชกาลที่10ครับ ไปแล้วมาดูอะไรอุตสาหกรรมกัน